ส่วนสถานการณ์บ้านหนองจานอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยวันนี้เป็นเพียงวันสตาร์ท และไม่ใช่ deadline นายกรัฐมนตรีบอกเองแหละ ไม่ใช่ deadline ว่าสั้นสูเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ใช่ deadline นะคะประชาชนก็นะคะหวังเพียงแค่ว่า แม้ไม่ใช่ deadline แต่หวังว่า deadline ไม่ควรจะเป็นอีก4 ปีข้างหน้าอย่างไรก็ตามจะอย่าหิวใจประชาชนแล้วก็เลี้ยงใจประชาชนไปเรื่อยๆแต่ทำการเมืองไปเรื่อยๆโดยที่แก้ไขปัญหาที่ซุกไว้ในใต้พรมไม่สำเร็จสักทีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดใดก็ตาม จัดไปเลยค่ะ
ท่านนายกอนุทินเนี่ย ท่านไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกนะ ผมถามหน่อยเถอะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า เขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงของจังหวัดสระแก้วนะเขาก็คือตัวแทนของรัฐบาล เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำขาดกับเขมร เขาก็ได้ยื่นคำขาดกับเขมร แต่นายกอนุทินมาลอยแพเขาได้ยังไง ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับคุณเป็นนายกแทนที่คุณเนี่ยจะสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เสร็จแล้วคุณไปโยนให้ผู้ว่าคุณไปโยนให้ป่าไม้ว่าเป็นคนขีดเส้นตายอย่างนี้เนี่ยผมว่าไม่ถูกต้องนะอันนี้ผมขอ พูดตรงๆเลยนะว่าคุณอนุทินคุณทำอย่างนี้เนี่ยนะคุณไม่เหมาะสมที่จะเป็นนะครับ นายกรัฐมนตรี เดี๋ยวข้างหลังนะครับขอให้เงียบก่อนครับ
ข้างหลังเงียบก่อนครับข้างหลังเงียบก่อนครับ
ว่า ท่านนายกอนุทินเนี่ย ท่านไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกนะ ผมถามหน่อยเถอะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า เขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงของจังหวัดสระแก้วนะเขาก็คือตัวแทนของรัฐบาล เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำขาดกับเขมร เขาก็ได้ยื่นคำขาดกับเขมร แต่นายกอนุทินมาลอยแพเขาได้ยังไง ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับคุณเป็นนายกแทนที่คุณเนี่ยจะสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เสร็จแล้วคุณไปโยนให้ผู้ว่าคุณไปโยนให้ป่าไม้ว่าเป็นคนขีดเส้นตายอย่างนี้เนี่ยผมว่าไม่ถูกต้องนะอันนี้ผมขอ พูดตรงๆเลยนะว่าคุณอนุทินคุณทำอย่างนี้เนี่ยนะคุณไม่เหมาะสมที่จะเป็นนะครับ นายกรัฐมนตรี เดี๋ยวข้างหลังนะครับขอให้เงียบก่อนครับ
ข้างหลังเงียบก่อนครับข้างหลังเงียบก่อนครับ
ว่า ท่านนายกอนุทินเนี่ย ท่านไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกนะ ผมถามหน่อยเถอะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า เขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงของจังหวัดสระแก้วนะเขาก็คือตัวแทนของรัฐบาล เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำขาดกับเขมร เขาก็ได้ยื่นคำขาดกับเขมร แต่นายกอนุทินมาลอยแพเขาได้ยังไง ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับคุณเป็นนายกแทนที่คุณเนี่ยจะสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เสร็จแล้วคุณไปโยนให้ผู้ว่าคุณไปโยนให้ป่าไม้ว่าเป็นคนขีดเส้นตายอย่างนี้เนี่ยผมว่าไม่ถูกต้องนะอันนี้ผมขอ พูดตรงๆเลยนะว่าคุณอนุทินคุณทำอย่างนี้เนี่ยนะคุณไม่เหมาะสมที่จะเป็นนะครับ นายกรัฐมนตรี เดี๋ยวข้างหลังนะครับขอให้เงียบก่อน
ทุกคน สถานการณ์ที่บ้านหนองจานก็คือณเวลานี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยใช่ไหมคะเขาก็ให้อำนาจกับทางกองทัพเนี่ยนะคะปฏิบัติตาม กฎหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นกฎหมายภายในประเทศแล้วก็กฎบัตรสหประชาชาติใช่ไหมคะแต่ขณะเดียวกันมีเงื่อนไข4ข้อที่นะคะมันเป็นเงื่อนไขตั้งแต่การประชุมนะคะระดับรัฐมนตรีครั้งก่อน ที่ไปประชุมเกาะกงมันมี4ข้อที่เขมรยังไม่ได้ทำ นายกกับประเทศไทยเนี่ยก็เลยยื่นคำขาดกับเขมรไปพร้อมกับบอกกับทางบรรดาพวกผู้สังเกตการณ์ของประเทศต่างๆด้วยว่าอันที่1เขาต้องเก็บระบุยนะอันที่2จะต้องผลักดันออกไปนะอันที่3อันที่4 4ข้อเนี่ยเขมรไม่เคยทำอะไรเลยแล้วก็ไม่เคยทำมาตั้งนานแล้วแล้วล่าสุดหลังจากประชุมเกาะกงเขาก็ยังไม่เคยทำอีก พอเราเนี่ยมีการทำหนังสือเนี่ยแจ้งไปว่าเราเนี่ยจะเข้าไปเก็บลูกระบุยนะเพราะว่าคุณเนี่ยฝังอยู่ใช่ไหมดังนั้นคุณรับทราบนะนี่มันเขตดินแดนเราเราจะเข้าไปเก็บนะ ทหารของกองกำลังบูรพาเนี่ยเขาก็ได้แจ้งหนังสือไปปรากฏกำลังเก็บ นะคะกำลังจะเข้าไปผลักแล้วก็กำลังจะเก็บลูกระบุยอยู่แต่ปรากฏว่าหนังสือจากประเทศกัมพูชาส่งกลับมาตอบทันทีตอบเป็นหนังสือนะจ๊ะตอบว่าอะไรตอบว่าที่มึงจะมาเก็บลูกระบุยเนี่ยมึงจะมาเก็บไม่ได้นะอ้าวอีเปรต ลูกระบุยเนี่ยมึงจำเป็นต้องเก็บจริงๆมึงต้องเก็บด้วยตัวของมึงเองด้วยซ้ำไปแต่ทำไมมึงไม่เก็บวะไอเราก็สงสัยแต่ยังไม่มีคำตอบจากฮุนเซน ราชการของทางกองทัพของประเทศฮุนเซนเนี่ยมันก็เขียนมาบอกว่ามันจะประเทศไทยจะมาเก็บลูกระบุยในเขตประเทศของเขา ในเขตของประเทศไทยตรงเขตบ้านหนองจานเนี่ยซึ่งมีประชาชนชาวกัมพูชาอยู่ประมาณเกือบ600-700 คนก็คือประมาณ190ครัวเรือนนะครัวเรือนหนึ่งก็มี 3-4 คนน่ะคูณไป เพราะฉะนั้นจะเก็บลูกระบุยไม่ได้นะอ่ะไอ้กัมพูชามันก็พูดอย่างนี้ใช่ไหม มันบอกมาหนังสือเรามาประมาณสัก 4 โมง 5 โมงเย็น คำถามก็คือ หนังสือเรา600ฉบับ มันตอบเราฉบับเดียว บอกว่าอยากเข้ามานะ ส่วนเราเนี่ยเขียนไปถึงมัน600ฉบับว่าให้มึงจัดการซะนะมันไม่เคยจัดการเลย เราเขียนไปฉบับที่700ปรากฏมันบอกว่าอยากเข้ามานะ เราก็จะต้องเชื่อมันอย่างนั้นเหรอ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยอีกว่า มันบอกว่าอย่าเข้ามานะ ทั้งที่เป็นเขตประเทศเราเป็นเขตแผ่นดินเราแล้วเราก็จะเชื่อมันอย่างนั้นเหรออันนี้คือหลักพูดไว้ให้คิดอ่ะนะ สวัสดีทุกคน ใช่48ปีค่ะไม่ใช่46 46 48ปีมันยังไม่ทำสักข้อหนึ่ง พอถึงเวลามาเรากำลังจะผลักมันออกไปเราจะต้องมานั่งฟังเอกสารของมันที่เขียนจดหมายมาแค่ฉบับเดียวเหรอ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนค่ะดร.มัลลิกาอยู่กับคุณในเวลานี้นะคะทุกคนแล้วก็เรามีนะคะผู้สนับสนุนรายการซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดร.มัลลิกาสกินแคร์กับมอลลี่เอสคอสเมติกนะคะใครอยากจะได้ตัวไหนบอกไปเลยนะคะมันมีลิปสติกมันมีตัวที่คุณควรจะมีคือตัวใต้ตา590 บาทคุณควรจะมีใครก็ตามแต่ที่ดูซีรีส์ดึกใครมีหนังตาหย่อนคล้อยมีถุงตาหนาแล้วก็มีปัญหาเรื่องใต้ตานะคะตัวนี้ดีมากนะคะ590 บาทนะคะราคาถูกกว่าในราคาแบรนด์อื่นๆที่อยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์อื่นๆที่อยู่ในท้องตลาดนะคะปริมาณ15 กรัมนะคะตัวนี้จะเป็นตัวเนื้อเจลนะคะปาดซ้ายปาดขวาปาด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 นะคะและจะมีหัวแม่เหล็กนะคะปาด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 จากนั้นปุ๊บเนี่ยตัวเนื้อเจลนี้จะทำให้ใต้ตาเนี่ยมันแฟบลงโดยอัตโนมัตินะคะใช้ไปอย่างต่อเนื่องใต้ตาน่ะจะแฟบลงเหมือนคุณไม่ต้องไปฉีดอะไรเลยไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์ให้มันแฟบเลยค่ะไม่ต้องลงทุนเลยไม่ต้องพบหมอแค่คุณใช้ใต้ตาดร.มัลลิกา590 บาทเพราะสารสกัดมาจากประเทศเยอรมนีสารสกัดตัวนั้นเรียกว่าตัวสารสกัดนะคะที่มาจากประเทศเยอรมนีนะคะแล้วก็เป็นตัวลิฟโตอินนะคะเอ็กเพรสซึ่งเป็นสารสกัดมาจากประเทศเยอรมนี จัดไปเลยนะคะทุกคนใครที่ยังไม่มีนะคะ ใครที่ยังไม่มีนะคะต้องรีบจัดนะคะทุกคน ใครไม่มีต้องรีบจัดนะ สวัสดีจ้า มี ขนมจีนน้ำเงี้ยวตรงนั้นยังมีอยู่ไหม ขอจานหนึ่งได้ไหม
ฮัลโหลอีช้อย
1,000 ลังเพื่อรัก